นะครับ มาแล้ว จะมาเอาไดนะครับ จะมาเอาไดมอนด์ เปิดมาก็แปลกๆหน่อยนะครับ เด่นไฟอะไร ไป จัดว่าดี จัดว่าเด็ด เข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ ขอลบก่อนนะ ดูรอเพื่อน นี่ เดี๋ยวเราฟาร์มให้ดีกว่า
Relax. We will.
Do you feel the drought? โอ้โห มีสาม สวัสดีครับ ใครฟาร์ม คองฟาร์ม คองฟาร์มขาดกลาง กลางจัดมาเป็นงาน
Vengeance will be mine.
ขาดโรมมิ่งอีก โรมมิ่ง โรมมิ่งจ้ะ โรมมิ่ง เออ ครบตี้ นันตายังไม่แรงแต่พี่แซงทางโค้งได้นะครับ จัดมาครับ อย่าโทรมาบ่นครับ รับไม่ได้นะ ขอโทษ รับไม่ได้ แวน
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
คืออะไรวะ
Prepare to engage. My path is paved with bones and blood. Kills for thrills.